คลิปนี้นะคะก็จะมาแชร์ว่าวันนี้นะคะมี ขนส่ง DHL ค่ะโทรมาค่ะว่าเฮ้ยคุณมีพัสดุนะคะที่ถูกตีกลับค่ะ ซึ่งพัสดุนั้นนะคะเราเนี่ยไม่ได้ไปขนส่งแต่อย่างใดนะคะเขาก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณอะไปขนส่งนะคะ ถึงเมืองจีนนะคะแล้วพัสดุเนี่ย ผิดกฎหมายนะคะ ถูกตีกลับออกมานะคะ เราก็ตกใจ เอ้ย มีอย่างนี้ด้วยหรอ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะให้ไปแจ้งความนะคะ ที่สน.ที่เกิดเหตุอยู่ที่เชียงรายค่ะ ซึ่งเชียงรายนั้นนะคะ เราไม่เคยได้ไปในณช่วงนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เลยแบบว่าบอกว่าเราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แล้วเราจะไปส่งพัสดุอะไรนะคะ เขาก็บอกว่า งั้นเดี๋ยวโอนสายให้แจ้งความกับตำรวจ ทางไลน์ค่ะ ซึ่ง พอคุยกับตำรวจแล้วก็บอกว่า เฮ้ย มีการแจ้งความทางไลน์ได้ด้วยเหรอ เอ๊ะ เดี๋ยวนี้แจ้งความทางไลน์ ถ้าเราบัตรประชาชนหายอะไรหาย อย่างนี้เราก็แจ้งความผ่านออนไลน์ได้สิคะ เขาขอ LINE ID เรานะคะเราไม่ได้ให้ไปนะคะ บอกเพราะว่ามันฉงน แอบแปลกๆเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลยแบบพอวางสายปุ๊บนะคะ น้อง ก็บอกว่าช่วงนี้นะคะมีข่าวที่มิจฉาชีพค่ะเขา โทรมานะคะ ที่แบบอ้างตัวว่าเป็น DHL นะคะ อันนี้ก็ฝากทุกคนระวังกันด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่มาแชร์ในวันนี้นะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่ได้รับข่าวนี้นะคะ ก็ขอบอกต่อนะคะเพื่อเป็นข้อเตือนใจนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย